น้องปา
โคตรเนียน
ยังยังไม่ได้นับเลย เอ้ยเอ้ย เด็กอยู่ไหนกันน่ะที่ไหนวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
อยู่กับช่องอุ๋มอิ๋ม Channel อีกแล
แนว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 แน้วแนว
ว อ้าววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่นอกสถานที่นะคะทุกคนจะเห็นข้างหลังเราเป็นอะไร
ใช่ ใช่
บ้านขนมน่ารักน่ารัก
เย้ เว้ยบ้านผมเว้ย
วันนี้เราจ้างมาตบมือครับ
อ่าเอาง่ายๆวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ จากแก๊งแก๊งเลยนะ
อะไรวะ
เมื่อกี้บอกอยู่
แก N.T. ครับ
แก๊งแก๊ง N.T นั่นเอง
หรือหรือน่าจะรู้จักกันในนามจอมโจรลูแปง
รีบพูด
ก็จะมีน้องไอซ์น้องปา
โคตรเนียน
น้องไอซ์น้องปาล์มตีแล้วก็เจมส์นะคะน้องปาล์มจากช่องหนุ่มหัวนั่นเองอ่ะ
เนียนจัด
ลูกไปซ่อนแล้วเนี่ยไม่สนแล้ว
เอา
รีบด้วย
อ้าววันนี้อิ๋มอาจจะมาทำคลิปแบบ เล่นซ่อนหาในบ้านขนมค่ะทุกคนอ่ะในนี้เราจะเป็นคนหาแล้วให้ทุกคนไปซ่อน
ครับ
จะมีเวลาให้สิบห้านาทีถ้าเกิดว่าอิมหาทุกคนไม่เจออิมจะต้องเลี้ยงข้าวแต่ถ้าเกิดว่าหาเจอทุกคนต้องเลี้ยงข้าว
ฮะ แยกกัน
กติกาอย่างนี้
เอามาแยกแยกแยก
อะไร
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้มะม่วงนะคะถ่ายติดโดรนแล้วกัน
ได้เลย
อ่ะ
คือเราขออนุญาตแล้วนะทุกคนจริงๆที่นี่เขาไม่ให้ถ่าย
ใช่ใช่
แต่เราขอเจ้าของแล้ว
ว่า เราขอแล้วของแล้วใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาทำอะไรนี้ก็เดี๋ยวไปดูเลยรอดูนะคะบอกเลยว่าน่ารัก
ต้องรอดู ใช่ ใช่น่ารัก
อ่ะมาก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel แล้วก็พี่นะคะ
พี่ทีมผิดแกงหรือเปล่าพี่ทีมแกงหรือเปล่าเราอะ
อะไร แก๊งนี้แหละผมแก๊งนี้
เฮ้ยสรุปอยู่ในครอบครัวหัวฟ้าปะเนี่ย
หัวดำนะครับ
โอ้โหพี่เนม
จะไปย้อม
ของพี่เนม
อ่ะมาเดี๋ยวเรา
โทษโทษโทษนะครับเขาไปทำอะไรข้างหลังนะครับ
เอาเกงมาดิพี่ เกงมาเกงมา
ทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคน
พี่เอ็มจะนับกี่วิอ่ะ
หาที่ซ่อน
นับกี่รอบ
หนึ่งร้อย
แอบกี่วิ
หนึ่งร้อย
ร้อยร้อยวินะ
พี่จะนับหนึ่งร้อยนะก็ทุกคนไปซ่อน ตั้งเวลาสิบห้านาทีนะทุกคนเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
ยังยังไม่ได้นับเลย ยังไม่ได้นับเลย
ไม่ปัด
อ่ะแล้วนะปิดตาแล้วนะ
ทำอะไรกันนะพี่
เอา
เอ้ยสิบห้านาทีผมว่าผมว่าหาหมด
ใช่มันไม่นี่อยู่แล้ว
สิบห้านาทีเลยเหรอ
สิบห้านาที
โอเคนะคะเดี๋ยวจะปิดตาแล้วนะ
ไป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 
หนึ่งสองสาม สิบ สิบเอ็ด สี่สิบห้าสิบหกหกสามหกสี่ หนึ่งร้อยเย่ครบแล้วนะ
ดีไปดีวิ่งไป ไอ้ดีปะวะเนี่ย บ้านนี้คนหนึ่งบ้านนี้คนหนึ่ง ทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะเกรียนฮะ
คิดถึงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ นี่เออเออเดี๋ยวมีบ้านนี้คนหนึ่งอะที่แน่ๆคนหนึ่ง
เออเออ
ก็จะมี
เดินตามพี่มาเลย นี่ทำไมไม่มีวะอยู่ไหนอะ เจอ ไอ้ดีมเจอแล้ว ไอ้ดีม เจอแล้ว เฮ้ยมาดิ
เว้ยเบื่อมาแม่งแม่งเอ้ยมีแต่คนขี้แพ้
ดูหน้าคนใครวะ ใครวะ ยังไม่เห็นหน้าเลย
ไม่เห็นหน้าไม่รู้จักไปแล้ว
ตีตี
เหนื่อยป่ะ
แล้วก็เจม
โคตรเหนื่อย
แปดนาทีทุกคน ที่ไหนวะ ไม่อยู่ เหลือใครวะเหลือเต้ย อะไรวะเหลือเต้ยกับเจม ตอนนี้เหลือเวลาเจ็ดนาที ที่แอบไม่ค่อยมีเลยอ่ะน้องๆ ไหนอ่ะ
เจอสองคนเองเหรอ
เออ
เหลือใคร
เต้ยกับเจม ทำไมไม่แอบเนียนจังที่ไหนวะ ข้างบนนี้ปะวะ ขึ้นไปดูทุกคน อยู่ไหนอะ เหลือแค่สองคนเอง ข้างบนนู้ จะมีไหม เฮ้ยทุกคนเหลือห้านาที ไหนอ่ะ แอบแถวนี้หรือเปล่า อยู่ไหนกันวะ ไม่มีอ่ะ สองคนนี้ทำไมแอบดีจังวะ ทุกคน ตอนนี้เหลือ เหลือสี่ ใกล้ถึงแล้วพวกมันแอบอยู่ไหนกันน่ะลองไปหาข้างบน ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ เหลือสามนาที หาไม่เจอ เขาแอบที่ไหนกันน่ะ
ผมว่าไปข้างนอกแล้วมั้ง
เอ็ม แล้ว
ไม่หาเจอ
เห็นเสื้อ จ้า ตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีทุกคน อยู่ไหนอะ
ปาล์มโดนยัง
โดนแล้ว เหลือเต้ยคนเดียว
เหลือพี่เต้ยคนเดียว
ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนเหลือหนึ่งนาทีเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วโดนหลอกไม่ทันแล้วเย้ หาเจอ เหลือเวลาแค่ห้าสิบหกวิค่ะทุกคน
ว้าว
ตามพูดเลย
ไอ้ปลาเมื่อ
ผมไปแยะผมพี่อีกแยะ
นู่นนู่น ไหนอยู่ไหน ดูกางเกงหน่อย เป็นรูเลย
ในที่สุดอิมก็หาเจอครบทุกคนนะคะใครคนแรกดีมาก
ดีมาก
คนที่สองคนที่สองไอซ์แล้วก็พวก
ไม่
ทีมก่อน
ปาล์มก่อนปาล์มก่อน
เออพวกพวกปาล์มแล้วก็พี่ทีมแล้วก็พวกบอยนะคะคนสุดท้ายก็คือเต้ย คือเวลาฉิวเฉียดมากเหลือแค่ห้าสิบหกวิเองนะทุกคน
แบบมันบั๊กอ่ะมันง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูถามก่อนใครใครไปแอบตรงบ้านหลังนั้นทีแรกทีมเหรอ
ฮะตอนแรกเลยใช่ไหม
ไปกันหมดเลย
นี่ตอนแรกใครไปแอบบ้านหลังนั้น
เพียบเลย
ทุกคน
ทุกคนอ่ะ
ว่าถ้าไป
ไม่ทีเดียวหาง่ายเลย
ดูโดน
อ้าว ดูโดน
อ๋อพี่ไม่ได้บอกเลยว่าห้ามดูโดน
โอ้โคตรโกงอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็จบคลิปไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
อ้าวเฮ้ย
ไม่ได้
อ๋อต้องเลี้ยงเหรอ
เออมาต้องเรียก
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เลี้ยงข้าวก่อน